อั้ม-พัชราภาเปิดคลังห้องเสื้อผ้า สวยอลังการเยอะมากจนหาไม่เจอ สวยเซ็กซี่ตลอดกาลจริงๆสำหรับซุปตาร์คนงาม อย่างอั้ม-พัชราภาไชยเชื้อ อย่างภาพล่าสุดที่ทำเอาหลายคนทักว่าเห็นแวบแรกนึกว่าเต้ยจรินพร เพราะสวยหน้าเด็กมาก เรียกว่าถึงจะอยู่บ้านก็ยังสวยเป๊ะอยู่เสมอ ซึ่งภาพล่าสุดนี้เป็นภาพที่อั้ม-พัชราภานั้นถ่ายรูปในห้องเสื้อผ้า นอกจากจะตกแต่งสวยงามหรูหราอลังการแล้ว ก็เห็นเลยว่าคลังเสื้อผ้าของอั้มนั้นมีเยอะมาก และทุกอย่างถึงแม้จะจัดวางเรียงรายอย่างเป็นระเบียบ แต่อั้มบอกว่ามีหลายชุดที่หาไม่เจอ จนตอนนี้ตกรุ่นแล้ว ซึ่งอั้มก็ได้โพสต์ภาพเสื้อผ้าสวยๆ ที่เพิ่งหาเจอลง ไอ จี Story ด้วย แต่ละตัวก็แบรนด์เนมราคาแพงทั้งนั้น ยิ่งอั้มใส่แล้วบอกเลยว่าดูสวยแพงเข้าไปอีก แฟนๆ เห็นแล้วคงอยากจะหลงเข้าไปในห้องเสื้อผ้าของอั้ม ขอขอบคุณภาพอั้ม-พัชราภา ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ